ทำไมมัสยิดอัลอักซอถึงมีความสำคัญสำหรับชาวมุสลิม หนึ่ง เป็นกิบลัตแรกของมุสลิม สอง เป็นสถานที่ทำการอิสเราะห์จากมัสยิดอัลฮารอมในนครมักกะฮ์ไปยังนครเยรูซาเล็มและเมยรอดจากมัสยิดโดมศิลา ขึ้นไปสู่ฟากฟ้าของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อไปรับโองการเรื่องการละหมาดจากอัลเลาะห์ สาม เป็นบ้านของอัลเลาะห์มัสยิดหลังที่สองที่ถูกสร้างขึ้นมาบนหน้าแผ่นดิน สี่ เป็นแผ่นดินที่บรรดาศาสนทูตบรรดานาบีเป็นจำนวนมากถูกฝังร่างของพวกท่านเอาไว้ ห้า เป็นแผ่นดินที่มีร่างของบรรดาสาวกซอฮาบะห์มากมายถูกฝังเอาไว้ หก เป็นสถานที่ซึ่งอัลเลาะห์ได้ทรงแสดงให้เห็นถึงความมหัศจรรย์แห่งอำนาจของพระองค์ทั้งในอดีตจนถึงวันกิยามะห์ เจ็ด เป็นสถานที่ที่ถูกกล่าวถึงในคัมภีร์อัลกุรอาน แปด เป็นสถานที่ที่พระองค์อัลเลาะห์ทรงบอกว่าทรงให้มีความจำเริญและสิริมงคลด้วยพระองค์เองในคัมภีร์อัลกุรอาน ซูเราะห์อัลอิสเราะห์ เก้า เป็นสถานที่ที่มลาอิกา ยิบรินได้นำวะฮีลงมาให้กับบรรดาศาสนทูตท่านต่างๆ สิบ เป็นสถานที่เพียงแห่งเดียวบนพื้นโลกที่บรรดาศาสนทูตทั้งหลายได้ทำการละหมาดร่วมกัน โดยมีท่านศาสดามูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้นำละหมาดและเป็นมัสยิดเพียงแห่งเดียวที่ถูกกล่าวถึงในคัมภีร์อัลกุรอาน นอกจากมัสยิดอัลฮารอมในนครมักกะฮ์ ที่มาเพจบ่าวของอัลเลาะห์ ขออัลเลาะห์ช่วยเหลือและคุ้มครองพี่น้องชาวปาเลสไตน์ให้พ้นจากผู้อธรรมด้วยเถิดอามีน